อิสราเอลส่งกองกำลังภาคพื้นดินบางส่วนเข้าไปพื้นที่ฉนวนกาซาเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ 16 ตุลาคม 66 ครับ เข้าสู่วันที่ 20 ของการสู้รบกันครั้งใหญ่ระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส ตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างมาก รอบวันมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 700 คนใน 1 วันครับ โดยผู้เสียชีวิตรวม 2 ฝั่งณเวลานี้เกือบจะ 8,000 คนแล้วครับ โดยเป็นผู้เสียชีวิตของฝั่งปาเลสไตน์อยู่ที่ 6,500 คน และเป็นผู้เสียชีวิตฝั่งอิสราเอลอยู่ที่ 1,400 คนนะครับ และมีรายงานล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา อิสราเอลได้ส่งกองกำลังขนาดเล็กบางส่วน บุกภาคพื้นดินเข้าไปบริเวณตอนเหนือของฉนวนกาซาเรียบร้อยแล้วครับ โดยอิสราเอลระบุเอาไว้ว่า เพื่อเป็นการมุ่งเป้าหมายไปยังแกนนำของกลุ่มฮามาสที่เขาทราบดีว่าอยู่ตรงจุดไหนอย่างไร ของพื้นที่ตอนเหนือของฉนวนกาซาซึ่งณขณะนี้กำลังรอรายงานผลลัพธ์อยู่นะครับ ว่าการเริ่มต้นใช้ปฏิบัติการภาคพื้นดินครั้งนี้ มีผลลัพธ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดการกับแกนนำของกลุ่มฮามาสรวมไปถึงความพยายามในการช่วยเหลือตัวประกันเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าก่อนที่จะเริ่มต้นใช้กองกำลังภาคพื้นดินขนาดเล็กเข้าไปยังพื้นที่ฉนวนกาซานั้น ปรากฏอิสราเอลเขามีการโปรยใบปลิวอีกรอบหนึ่งนะครับ โดยในใบปลิวเขียนเอาไว้ว่า ให้ชาวปาเลสไตน์ที่รู้เบาะแสของตัวประกัน รีบแจ้งกับอิสราเอล และจะมีเงินรางวัลให้ พร้อมกับคุ้มครองความปลอดภัย แต่ปรากฏมีรายงานข่าวจากสื่อต่างชาติ ว่าพอชาวปาเลสไตน์เห็นใบปลิวนี้แล้ว บางคนถึงขนาดฉีกทิ้งเลยนะครับ แล้วณเวลานี้เองการสู้รบไม่ได้จำกัดวงแค่ในพื้นที่ทางตอนเหนือเท่านั้น แต่รวมไปถึงทางตอนใต้ที่อิสราเอลได้มีการส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิด แล้วก็ยิงจรวดใส่ โดยเฉพาะเมืองคานยูนิสนะครับ จึงทำให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตของฝั่งปาเลสไตน์เพิ่มขึ้นค่ำคืนเดียวกว่า 700 คนครับ รวมไปถึงอีกหนึ่งจุดนะครับ คือบริเวณทะเลครับ เพราะว่าพื้นที่ของฉนวนกาซากับอิสราเอลนั้น อยู่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน อิสราเอลเขามีการปล่อยภาพที่กลุ่มฮามาสบางส่วน นั่งเรือจะเข้ามายังพื้นที่ของอิสราเอล รวมถึงบางส่วนที่ว่ายน้ำจะข้ามมาอิสราเอลนะครับ แล้วอิสราเอลก็มีการยิงตอบโต้กลับไป ใส่กลุ่มฮามาสที่จะข้ามทางทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เข้ามาพื้นที่อิสราเอล แล้วก็ปัญหาใหญ่อีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นกับพื้นที่ฉนวนกาซา นั่นก็คือวิกฤตด้านมนุษยธรรมครับ แม้อาหารน้ำยาเวชภัณฑ์จะเข้าไปได้บางส่วนแต่ก็ต้องถือว่าน้อยมาก แล้วอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ก็คือเรื่องของเชื้อเพลิงหรือว่าน้ำมันนี่แหละครับ เพราะว่าโรงพยาบาลต่างๆในพื้นที่ฉนวนกาซา มีความจำเป็นต้องใช้น้ำมันกับเครื่องปั่นไฟ ตามโรงพยาบาลที่เขาต้องใช้ทั้งเครื่องช่วยหายใจเครื่องฟอกไตและอีกสารพัดเครื่องใช้ในการพยุงชีพให้กับผู้ป่วยต้องใช้ไฟฟ้าทั้งนั้นครับแล้วก็มีภาพของโรงพยาบาลบางแห่งที่พอตกดึกมาก็อยู่ภายใต้ความมืดมิดเพราะไม่มีไฟฟ้าแม้กระทั่งจะเปิดไฟก็ยังไม่ได้ดังนั้นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเองต้องใช้มือถือมาเปิดไฟส่องกันเลยนะครับ อีกด้านหนึ่งครับมีรายงานข่าวจาก Wall Street Journal ว่าณเวลานี้เหมือนอิสราเอลจะชะลอการโจมตีภาคพื้นดินออกไปก่อนเพื่อรอให้สหรัฐทำการติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศ2ระบบในภูมิภาคตะวันออกกลางเพิ่มเติมนะครับระบบแรกคือระบบทาร์ดครับเป็นระบบป้องกันขีปนาวุธเพดานบินสูงนะครับและอีกระบบหนึ่งคือระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีชื่อว่า Patriot ครับซึ่งนักวิเคราะห์เชื่อนะครับว่าอิสราเอลนั้นอยากจะให้สหรัฐติดตั้งระบบทั้ง2ตัวนี้ครับในพื้นที่ตะวันออกกลางเพื่อเป็นการป้องปรามกลุ่มติดอาวุธที่อยู่ในพื้นที่อื่นแล้วคิดจะโจมตีอิสราเอลหรือแม้กระทั่งคิดจะโจมตีกองทัพของสหรัฐที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ของตะวันออกกลางนั้นต้องยับยั้งชั่งใจไม่อย่างนั้นอิสราเอลจะต้องรับศึกหลายด้านแล้วก็แนวรบหลายด้านทั้งตอนเหนือแล้วก็ตอนตะวันออกได้นะครับดังนั้นจากนี้ไปจับตาดูให้ดีนะครับแม้ณขณะนี้อิสราเอลจะเริ่มใช้กองกำลังภาคพื้นดินบางส่วนบุกเข้าไปยังพื้นที่ฉนวนกาซาแล้วตามคำแนะนำของทหารสหรัฐที่เดินทางมาเยือนอิสราเอลแล้วเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสู้รบในเมืองมีประสบการณ์มาก่อนด้วยก็เลยแนะนำให้โจมตีเป็นจุดๆไปไม่จำเป็นต้องใช้กองกำลังภาคพื้นดินขนาดใหญ่แล้วบุกเข้าไปพร้อมกันทีเดียวแล้วเหมือนกับว่าอิสราเอลนั้นจะเลือกทางนี้จะมีผลลัพธ์เป็นอย่างไรจะมีความสูญเสียของประชาชนผู้บริสุทธิ์ชาวปาเลสไตน์หรือไม่จับตาดูให้ดีท่ามกลางการเรียกร้องของประชาคมโลกอยากจะให้อิสราเอลยุติการใช้กองกำลังภาคพื้นดินแล้วก็เร่งให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมกับชาวปาเลสไตน์รวมถึงความพยายามในการเจรจาเพื่อปล่อยตัวประกันทั้งหมดออกมาให้ไวที่สุดนะครับ